แตกออกมากับเข้ามาเกลือเนาะ หาลูกสัก นี่เนาะ เนาะท่านผู้ชมวันนี้พาเบิ่งไก่น้อยเนาะ ไก่น้อยหากระแตก นี่เนาะ นี่เนาะไก่น้อยเฮา ความเบาะ เบาะออกมื้อเช้าเนาะเฮาสิมานั่นเนาะสิมาเอาป่งมันออกจากจากห้องนี่เนาะ ป่งออกจากห้องนี่เนาะ เก็บเข้าใส่คุนี่เนาะเอาไป ขังไว้คอก ขังไว้คอกใหญ่เนาะ จะมีมีจักโตเนาะนี่ แม่มันสิดุบ่สิหายบ่นี่ลองเบิ่งเนาะ จักโตเนาะนี่ โอ้ หลายอยู่เนาะนี่ ฮอดอยู่บ่สิบนี่เนาะท่านผู้ชม โอ้โหแม่มันอยากตอดอยู่เด้อแม่อยากตอดอยู่เด้อ เนาะ อันนี้ก็เป็นเป็นแม่ไก่ตีหรือว่าแม่ไก่ชนเนาะ เอาไปได้ซื้อมาเนี่ยมาเลี้ยงเอายังน้อยเนาะมันใหญ่มามันก็ไข่แล้วเนาะ ลูกมันก็มีหลายสีเนาะลูกมันนี่เนี่ย ตัวหาก็บ่ออกก็มีเนาะ <coughs> ยังเปียกๆอยู่เลยบางตัวก็ยังเปียกๆอยู่ อ่ะ ใส่แล้วอ่ะ ใส่แล้ว สิจับแม่มันออกเนาะโอ้โอ้มันตอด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  แม่มันตอด เบิ่งเนาะลูกมีจักตัวนี่ แม่จับแม่ออกก่อนเนาะ เก็บใส่คุไว้เนาะ
เอามันฟักนี่นี่เหรอ
อืมฟักโดนเลย อีกตัวหนึ่งอยู่ใช่ปะ
มาให้เฮาซะสองตัวเลย น่ะไปซื้อมาซะ
เอา
ปากมันเลย
สองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แกะปากแม่ตุ้ย
อยู่หันจากตัว
สอง
สิบเอ็ดสิบสองสิบสองตัวมาวางมันจะเอาไปคอก
แกะคือบุแกะปากมัน
แกะเลย
คือแกะเงาะมันกินเยอะก็เขาแกะได้เหรอ
มา
เขาแกะตัวนึงเอามันก็ตายก็มันเหยียบลูกมันนะ
ใช่
ได้ปอ
ไม่ตาย อ๋อ
ตายได้ดิ
ไม่เป็น อ่า ยังอยากเข้าไปอยู่คอกเก่าหอกเก่าอยู่ มันก็ได้มาหดคอกน้อยแล้ว แม่เขา ลูกสัก นี่เนาะ ฮะ มันไปลิ้นแล้วบ่ไก่กะ อืม โอ้ตัวนี้ตกขุม นี่เนาะ นี่เนาะ คอกเนี่ย คอกไก่น้อยมาขังไว้นี่ เนี่ยปลุกไก่ สอกแรกเนาะนี่ ตอนนี้เราก็ได้เอาเขามาเกลือแม่มันเนาะ แม่มันพักมาประมาณเดือนปลายนี่เนาะ แตกออกมากับเขามาเกลือเนาะ ลูกมันก็ออกมาตอดเขานำเนาะนี่ คอกบ่ได้ใหญ่ แอร์บ่สังกะสีเนาะ ตัวนั้นยังน้อยกว่าหมู่เนาะตัวนั้นสิประมาณนี้เนาะท่านผู้ชม ถ่ายเบิ่งเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเนาะ